คืนสุดท้ายบนถนนสายเปลี่ยว สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ คืนสุดท้ายบนถนนสายเปลี่ยว เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กนะทางภาคตะวันออกการชายหนุ่มวัย 26 ปีกำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านที่อยู่ห่างออกไปกว่า 200 กิโลเมตร เขาตัดสินใจใช้มอเตอร์ไซค์คู่ใจในการเดินทาง ครั้งนี้แม้ว่ามันจะเป็นคืนปลายปีที่ถนนดูเงียบเหงาและอากาศเย็นยะเยือกไปถึงบ้านก่อนเที่ยงคืนทันแน่ การบอกตัวเองก่อนจะสวมหมวกกันน็อกและออกเดินทาง ในช่วง2 ชั่วโมงแรกทุกอย่างดูปกติ ถนนโล่ง มีเพียงแสงไฟจากรถบรรทุกที่วิ่งสวนทางมาเป็นระยะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปถนนเริ่มเปลี่ยนจากทางหลวงใหญ่เข้าสู่ถนนเล็กๆที่สองข้างทาง มีเพียงต้นไม้และความมืด การรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติบรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทเกินไป แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็หายไปหมด เขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่างดังอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่พบอะไร เหนื่อยจนหูแว่วมั้ง เขาพยายามบอกตัวเองและเร่งความเร็วของรถ การขับมาถึงถนนสายหนึ่งที่มีเพียงแสงจันทร์ส่องนำทางระหว่างทางเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน เธอสวมชุดสีขาวยาวและก้มหน้ามองพื้น เขาตัดสินใจจอดรถข้างทางและเอ่ยถามคุณครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมายืนตรงนี้ หญิงสาวเงยหน้าช้าๆดวงตาของเธอว่างเปล่าและรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า ทำให้กานต์รู้สึกหนาวไปทั้งตัว เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณกำลังรีบกลับบ้านใช่ไหมคะ ระวังจะไปถึงที่ที่คุณไม่ได้คาดหวังนะคะ ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบหญิงสาวก็หายไป ในอากาศเหมือนไม่เคยมีตัวตน หลังจากนั้นกานต์เริ่มสังเกตว่าถนนที่เขาขับผ่านดูเหมือนจะไม่สิ้นสุด เขาผ่านต้นไม้เดิมซ้ำๆและป้ายบอกทางที่เขาจำได้ว่าเคยเห็นไปแล้วหลายครั้ง เขาพยายามเปิด GPS แต่สัญญาณกลับหายไปหมด หน้าจอมือถือกลายเป็นสีดำพร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังออกมา อย่าพยายามหนี ในที่สุดกานต์มาถึงทางแยก เล็กๆที่มีป้ายไม้เก่าตั้งอยู่แสงจันทร์ทำให้เขาอ่านข้อความได้ลางๆทางไปบ้าน เลือกให้ถูก เขาหันไปมองสองเส้นทาง เส้นทางหนึ่งดูรกร้างและเต็มไปด้วยเถาวัลย์อีกเส้นทางดูเหมือนจะเป็นถนนสายเรียบง่าย เขาตัดสินใจเลือกเส้นทางเรียบง่าย แต่ยิ่งขับลึกเข้าไปบรรยากาศรอบตัวกลับเย็นเยือกและเงียบงัน เสียงเครื่องยนต์เริ่มกระตุก และในที่สุดรถมอเตอร์ไซค์ก็หยุดนิ่งกานต์พยายามสตาร์ทรถแต่ไม่สำเร็จ เขามองไปรอบตัว และเห็นเงาร่างของคนจำนวนมากเดินออกมาจากความมืด พวกเขามองมา ที่เขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น กานต์พยายามวิ่งหนีออกจากจุดนั้น แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไป ไกลแค่ไหน เขากลับพบว่าตัวเองยังอยู่ที่เดิม เงาของคนเหล่านั้นเริ่มล้อมรอบเขาและเสียงกระซิบที่เย็นเยียบดังก้องในหัว เธอเลือกเส้นทางผิดและไม่มีวันได้กลับไปอีก ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ